การใช้โดเนตกินให้อ้วนตายนะวันนี้ผมอยู่บรรยากาศ ที่มาเลเซียเนาะ ตอนนี้ก็ตกเย็นแล้วนะที่บูกิต บินตังนี่เขาก็ ยังคนเยอะตลอดเวลาเนาะ ก็น่าจะเป็นจุดศูนย์รวมของวัยรุ่นเขานะที่นี่เนาะ มารวมทำกิจกรรมอะไรกันโอ้นี่รถโมโนเรลมาแล้ว เป็นรถสีแดง สวยดีครับ เดี๋ยวผิด KL เข้าสถานีตรงนี้เนาะ ใครมาที่นี่มีสถานีรถใต้ดินแล้วก็โมโนเรลเนาะ บูกิตบินติ้งเนาะ ก็แล้วแต่นะบางคนก็บอกว่าเป็นพาวิเลียมนะเป็นสถานีพาวิเลียมก็ได้หรือ ถ้าเป็นโมโนเรลก็สถานีแอร์เอเชียแต่ไม่เห็นรู้ว่าตึกแอร์เอเชียมันอยู่ตรงไหนเนาะ ใครรู้บอกด้วยนะครับ ตอนนี้กำลัง จะข้ามถนนนะ มีมัสคอตตัวตุ๊กตายืนเล่นด้วยตรงนี้ โอ้คนเยอะมากนะครับโซนนี้ ผมก็มาพักอยู่โซนนี้ แล้วก็สนุกกัน บางคนข้ามได้ก็ข้ามนะตัวหมีน่ารักเนาะ มีโคราหรือเปล่า เราจะข้ามแล้ว นี่สาวๆคนจีนน่ารักมากเลยพี่น้อง คนจีนมาเที่ยวที่นี่มีแต่คนน่ารักพี่น้อง นะเพราะว่า น่ามาเลเซียน่าจะเป็นประเทศที่คนจีนแล้วมาเที่ยวได้สบายนะเพราะสื่อสารได้ ง่ายๆเนาะ นี่ก็ติดไฟแดง เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเลยดีกว่าพี่น้องข้ามทีเดียวเลยให้รู้เรื่องปะ ตอนนี้คือแบบปิดแบบให้คนข้ามอย่างเดียวเลย <laughs> คือทุกเป้าหมาย นะฮะ มีแต่คนข้ามมาหมดแล้วคราวนี้รถก็วิ่งได้แล้วคนก็รออยู่ฝั่งนู้นส่วนมากมารอถ่ายรูปไฟแดงกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร อันนี้เขามีอะไรเอ่ย น่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามา ทำการแสดงหรือว่ามา โชว์อะไรกันเนาะก็ ดูก่อน อาจจะเต้นก็ได้ ก็ประมาณนี้เนาะ อ้อมตรงนั้นนะ ตรงนี้ก็มีตัวตุ๊กตา เป็นมัสคอตน่ารักน่ารัก เหมือนเขาจะเต้นอะไรสักอย่างเนาะ ถ่ายคลิปจัด ในกลุ่มกันเนาะ